เตรียมคลอดแล้ว ใหม่สุคนธวาเดินทางมาโรงพยาบาลพร้อมคลอดลูกสาว เรียกว่าเริ่มนับถอยหลังกันแล้วค่ะสำหรับคุณแม่คนเก่งใหม่สุคนธวาเกิดนิมิตที่กำลังจะเป็นคุณแม่ลูกสองในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้เพราะล่าสุด ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใหม่ได้เดินทางเพื่อไปยังโรงพยาบาลสำหรับการเตรียมตัวคลอดลูกสาวโดยเจ้าตัวได้โพสต์รูปภาพผ่าน ไอ จี โดยบอกว่าแม่เตรียมตัวไปคลอดน้องแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะคะลูกสาวแม่พี่ชีนะรออยู่นะคะและอีกหนึ่งโพสต์ซึ่งเป็นรูปที่เธอถึงโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยและได้เขียนข้อความไว้ว่าแม่เปลี่ยนชุดโรงพยาบาลรอลูกสาวแล้วนะแม่สู้จ้าและโพสต์ล่าสุดของคืนนี้เธอก็ได้โพสต์รูปคู่กับลูกชายน้องชีนะพร้อมข้อความว่าพรุ่งนี้แม่จะคลอดแล้วคืนนี้ยังร้องไห้ให้แม่อุ้มอยู่เลยดื้อสุดด้วยโยเยขั้นสุดไม่อุ้มก็ไม่ได้เอาให้สุดเลยลูกวันสุดท้ายน้องจะคลอดแม่ก็ยังคงทำหน้าที่แม่ที่ดีให้ความอบอุ่นหนูเหมือนเดิมท่ามกลางแฟนๆได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจกันอย่างมากมายค่ะอย่างคอมเมนต์ที่ว่าขอให้ปลอดภัยทั้งสองคนเลยนะคะเป็นกำลังใจให้แม่ใหม่คลอดลูกสาวผ่านฉลุยนะคะขอให้ปลอดภัยทั้งคู่ค่ะรอดูความน่ารักของเด็กน้อยขอให้ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะบ๊ายบาย